โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ฟังก์ชัน Foreign ลำ auto นะครับ อันนี้ผมยังปิดอยู่นะ เนี่ยยัง ปิดอยู่ก็คืออันนี้ก็จะลำเอง เดี๋ยวผมจะเปิดฟังก์ชัน auto ลำนะครับ เรามาที่ตรงนี้ครับ หมวดที่2หัวข้อที่2เนี่ยรูปเป้า กลางจอเนี่ยครับ แล้วก็เปิดมาโครฟลอเรนติโนตำแหน่งดอกไม้ แล้วก็ติ๊ก2อันนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการลำ auto
ใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไป
โอเค อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ ดูนะ นี่ผมไม่ได้กดเลยเลย
ยกจ้วงแทง
เห็นไหม เห็นไหม เขาจะลำ auto เห็นไหม เขาจะลำ auto เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหม ผมไม่ได้กดอะไรนะ เขาจะลำให้ auto เลย ประมาณนี้ ไปลองเล่นกันดูได้ครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันแบบเก็บเร็วกว่านี้เราก็ช่วยกันช่วยมันโยกคันโยกวิ่งนะครับ คันโยกเดินให้เขาหน่อยนะครับ เขาจะเก็บ เขาจะอันนี้ไวขึ้น เขาจะแบบว่าลำได้ลื่นขึ้น เนี่ยเราโยกตามมุมดอกไม้เลยครับ เห็นไหม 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 auto ไหมเนี่ยผมโยกแค่คัน ผมแค่กดเดินเองนะ ผม จิ้มแค่ปุ่มเดียว ปุ่มเดิน ulti เขาก็ใช้ให้เองหมดทุกอย่าง ประมาณนี้ครับ